เอ้ยพี่คะพี่คะ
ครับว่าไงครับว่าไงครับ
พี่รู้จักคนหน้าตาแบบนี้บ้างไหมคะ
โอ้ หน้าตาอย่างนี้มีคนเดียวโลกนั้น พี่ว่าหน้าตาเหมือนหมานั่งอยู่ข้างถังขยะน้องน้องลองไปหาดูนะคนหน้าตาอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ พี่คะ พี่ใช่แคนดิเดตที่เรานัดมาสัมภาษณ์วันนี้ไหมคะ
เฮ้ย น้องโลเล่ปะเนี่ย ใช่ครับพี่แคนดิเดตคณะ Pyrassur ครับ พีราซอ
ในฐานะแคนดิเดตพี่เคยคิดที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศบ้างไหมคะ
ไม่เคยครับ ยังยังโทษโทษพี่หลอก พี่เคยครับพี่เคยคิดอยู่
แล้วพี่คิดยังไงถึงเริ่มอยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้หรอคะ
ผมเห็นปัญหาของคนไทยครับ แล้วผมอยากให้แก้ไขมันดีขึ้นครับ
พี่แต่นี่ประเทศไทยนะ
แล้วไง
แล้วไง
แต่พี่น่าคุ้นๆปะ
อืมอืม
แล้วพี่จะแก้ปัญหายังไงอะ
งั้นเดี๋ยวไปฟังนโยบายของเรากันดีกว่า นโยบายแรกของเรานะครับคือนโยบายเรื่องกฎหมายครับผมเพราะว่ากฎหมายไทยเนี่ยมันหละหลวมเกินไปคนที่การทำผิดนั้นออกมาไม่กี่ปีก็ทำผิดอยู่แล้วครับแล้วต้องกลับเข้าไปใหม่แล้วคิดดูครับเราเป็นอย่างนี้วนไปเรื่อยแปลว่ากฎหมายแล้วมันไม่แข็งแรงพอครับเรื่องไอ้พวกนั้นครับ ไอ้ไอ้ ไอ้โจร ครับผมผมเลยคิดจะอยากที่จะปรับแก้กฎหมายนี้ครับก็คือผมจะทำให้กฎหมายแข็งแรงขึ้นครับผม ไอ้ยลวนลามอีกแล้วเฮ้ย ครับผมแล้วผมจะนำกฎหมายฮัมมูราบีมาใช้ครับด้วยหลักการตาตาฟันต่อฟันครับผม มันยุคก่อนอาจจะโหดเกินไปครับแบบฆ่ากันตายเลยแต่ว่าเรายุคนี้เราแค่เพิ่มค่าปรับแล้วก็เพิ่มจำนวนปีในการติดคุกพอครับผม แล้วผม ครับผมและจากที่ผมได้พูดไปนั้นเราควรรักกันดีกว่าครับอย่าทำร้ายกันเลยเราคิดเจรจาด้วยกฎหมายครับผม
นโยบายด้านชลประทานนะผม คุณรู้ไหมว่า เมโสโปเตเมียกับอียิปต์นะผมมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมเหมือนกันเพราะว่าเมโสโปเตเมียมีแม่น้ำชื่อว่าไทกริสและก็ยูเฟรติสนะครับผมส่วนอียิปต์มีแม่น้ำชื่อแม่น้ำไนล์นะครับผม เพราะฉะนั้นแต่เขามีวิธีการแก้ปัญหาที่ดีนะผมโดยที่เขามีอ่างเก็บน้ำที่มีคุณภาพแล้วก็กรมชลประทานที่ดีนะครับผม เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราควรปรับใช้กับประเทศไทยให้มีอ่างเก็บน้ำที่อ่างเก็บน้ำที่มีคุณภาพการชลประทานที่ดีนะครับผมอย่างเช่นผมถ้าคุณไม่มีอ่างเก็บน้ำที่ดี
ผมจะจมน้ำแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
แต่ถ้าคุณมี
เฮ้ย
นี่ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ครับนโยบายของพรรคเราเลยดีและมีคุณภาพครับผม
สำหรับนโยบายด้านการศึกษานะคะ จะเห็นว่าทั้งสองอารยธรรมนี้เนี่ยที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ เป็นเพราะว่ามีหลากหลายศาสตร์ที่ช่วยสนับสนุนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในแขนงของวิทยาศาสตร์ ซึ่งประกอบด้วยดาราศาสตร์ คณิตศาสตร์ และด้านการแพทย์ หรือว่าด้านศิลปกรรมศาสตร์ ซึ่งประกอบด้วยสถาปัตยกรรม ศิลปกรรม การเขียนวรรณกรรม และด้านปรัชญาค่ะ พวกเราจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษา และต้องการให้เยาวชนไทยได้เรียนในอย่างที่สนใจจริงๆ เราจึงมีความต้องการที่จะปรับโครงสร้างของหลักสูตรการศึกษาไทยค่ะ นอกจากนี้เรายังต้องการที่จะขยาย โอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กท้องถิ่น เพื่อให้พวกเขาได้เรียนรู้อย่างที่เด็กในเมืองได้เรียนค่ะ อย่างสุดท้ายนี้ ในเรื่องของเด็กพิเศษ เราไม่เคยลืมว่าเราจำเป็นที่จะต้องสนับสนุนพวกเขา เราเราจำเป็นที่จะต้องสนับสนุนพวกเขาให้ได้เรียนรู้เหมือนกับที่เด็กปกติได้เรียนค่ะ
นโยบายต่างประเทศนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญต่อประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างประเทศไทยเรา เพื่อทำให้เศรษฐกิจของประเทศนั้นดียิ่งขึ้นนะครับ โดยการส่งออกสินค้าไปยังทั่วมุมโลกนะครับ อย่างเช่น การส่งสินค้าที่อยู่ข้างๆเราเลยครับ
นี่นะครับผมมาดามครับผมจะขายเก้าอี้ครับเก้าอี้อะไรประสงค์ในราคาถูกเก้าแสนหยวนครับผม
จงเจียวจงจี้จิ้งจงจิ้งจงหยวน
贱咪咪，为啥就贱咪咪？
มันมีอะไรดีบ้างเก้าอี้ตัวเนี้ย
อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมแสดงให้ดูครับผมนี่ครับคุณสามารถลงไปนอนอย่างนี้ได้ครับแล้วมันจะเป็นคุณถามว่าทำไมไม่มีขาครับแต่มันเป็นที่เอ็นครับคุณนอนเอ็นเท่าไหร่ก็ได้ที่เป็นข้อครับผม
จิ้งหยงจงจี้จิ้งหยงหลัวจิ้งหยางย่างจี้
แล้วซื้อตอนนี้นะครับคุณ แถมนี่ เก้าขาก็มี
จงจี้จิ้งจจี้จี้จี้
ครับ
ซื้อ
เอานี่ไปก่อนครับ
ทำให้ชาวโลกของเรานั้นได้เห็นว่าเรามีดี
ต่อมาครับนโยบายเกี่ยวกับด้านประชาชน ย้อนกลับไปในยุคก่อนคริสตกาลนะครับ ในเมโสโปเตเมียเนี่ยถือว่าเป็นอารยธรรมแรกบนโลกที่สามารถคิดค้นเบียร์ขึ้นมาได้นะครับ จึงเป็นแรงบันดาลใจในการที่จะสร้างโครงการโครงการนั้นที่ชื่อว่า สุราก้าวหน้านะครับ ก็คือสุราก้าวหน้าเนี่ยจะเป็นการนำยาหมักยาดองของชาวบ้านนำมาพัฒนาให้เป็นสินค้าโอท็อปนะครับ โดยการเน้นเป็นที่การร่วมมือของชาวบ้านนะครับ เพื่อทำให้เกิดสินค้าใหม่ขึ้นมาและมีราคาครับ
ยังมีนโยบายอุดหนุนค่ารักษาพยาบาลของสัตว์เลี้ยง ห้าร้อย บาทต่อเดือน และนโยบายจัดตั้งห้องสมุดในทุกๆจังหวัด ทำให้คนไทยทุกคนได้อ่านหนังสืออย่างไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ต่อมานะครับในส่วนของนโยบายการท่องเที่ยวของพรรคเรานะครับ ประเทศอียิปต์เขาจะมีสังคมแบบ สังคมพหุเทวนิยม ซึ่งจะมีความคล้ายคลึงกับในไทย ซึ่งในไทยเราจะมี จะมีวัดในแต่ละจังหวัดที่ที่เป็นวัดที่มีชื่อเสียง ผมจึงอยากเชิญชวนให้มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวที่วัดของเราเพื่อเช็คอิน และเพื่อ สั่งซื้อหรือว่าสะสมเครื่องรางของขลังต่างๆ ประจำวัดครับ
ในกรณีที่ทุกคนไม่เข้าใจว่าวิมุตพูดอะไร ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เพราะคนเขียนบทเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน จริงๆ แล้วนโยบายด้านการท่องเที่ยวที่เราต้องการจะสื่อนั่นคือ อารยธรรมอียิปต์มีความเชื่อแบบพหุเทวานิยม ซึ่งคล้ายคลึงกับไทยที่มีการรับเอาความเชื่อจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูเข้ามา เช่น พระแม่ลักษมี พระพิฆเนศ และพระศิวะ ซึ่งเป็นที่นิยมในช่วงที่ผ่านมาเพราะคนไทยเชื่อว่าสามารถขอพรได้ ดังนั้นเราจึงมีแนวคิดที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาด้วยความเชื่อเหล่านี้ โดยปรับให้มีแลนด์มาร์คสำคัญในจังหวัดต่างๆ และเก็บเครื่องรางของขลังเอาไว้เป็นที่ระลึก ซึ่งอาจพัฒนาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ต่อไปได้ในอนาคตค่ะ
และนี่คือนโยบายทั้งหมดของพรรคเรานะครับผม ขอบคุณครับ
ผมชื่อปื้มอยากเป็นนายก
Pyrassur ปาร์ตี้
ผมน่ารักและก็ใจดี
Pyrassur ปาร์ตี้
อยากให้คุณรักผม อยากให้คุณเลือกผม รักผมเลือกผม คิดถึงผม ผม ผม ผมชื่อปื้มอยากเป็นนายก
Pyrassur ปาร์ตี้